วันนี้วันดี วันที่ ยี่สิบแปด ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ในธุรกิจหน้าที่การงาน ให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งหลาย ให้สมความปรารถนาในสิ่งที่ดีงาม จงทุกประการเทอญ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง ขอให้กิจการงานสำเร็จ สิทธิการิยะ ตถาคโต ขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จ สิทธิเตโช ชโยนิจจัง ขอให้มีอำนาจที่ยั่งยืน สิทธิลาโภ นิรันตรัง ขอให้มีโชค มีลาภตลอดกาลนาน สัพพสิทธิ ภวันตุเต ขอความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงนี้ จงมีแก่ทุกท่านเทอญ